สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Maple Story Mobile นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาปั้นตัวใหม่อีกแล้วนะครับนั่นก็คืออาชีพ Mercedes นะครับก็ที่ผมต้องปั้นนะก็เพราะว่าเออเราจำเป็นต้องใช้ link skill ของอาชีพนี้นะครับคือผมจำไม่ได้แล้วว่ามันบวก EXP เท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะโอเคไปเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คกันด้วยว่ามันเป็นคุณสมบัติอะไรนะตัว link skill ของอาชีพ Mercedes นะเราสักครู่นะครับเหมือนจะค้างอีกแล้วใช่ไหมโอเคไม่ค้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในหน้าในหน้าแป๊บนึงนะขอรับของก่อนเรามาดูที่ skill นะครับว่า skill ของ Mercedes เนี่ยดียังไงนะ link skill นะนี่นะครับก็ทำให้เราได้ EXP นะสมมติเราเลเวลเจ็ดสิบนะเราก็จะได้ EXP ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะเราก็เอาเนี่ย link skill เนี่ยไปใส่ในตัวหลักหรือตัวอื่นก็ได้นะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่าพอเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบอะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวว่าจะเก็บเลเวลให้ครบเจ็ดสิบก่อนแล้วกันเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างน้อยก็เอาไปใช้นะครับในเลเวลสูงๆอ่ะมันช่วยได้เยอะนะครับเราก็ห้ามอันนี้นะครับห้ามพลาดนะสำหรับ EXP ของตัว Mercedes นะหรือว่า Link Skill ของ Mercedes นะครับก็พยายามมาปั้นไว้นะครับค่อยๆปั้นก็ได้นะครับผมก็ค่อยๆปั้นเอานะนี่ก็มาสู้กับบอสนะโอเคนี่ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้รีบอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่าตัวตัวหลักเราก็ปล่อยไว้ก่อนเรามาทำ link skill ก่อนนะครับอันนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมทำนะครับเพราะว่า link skill เอ่อพอเลเวลเยอะๆมันค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับทำให้เราเก็บเลเวลไวขึ้นเอาง่ายๆนะครับอันนี้ผมก็เดี๋ยวทำ quest หลักก่อนแล้วกันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำ quest หลักก่อนนี่นะครับก็อย่าลืมมาปั้นกันนะครับถ้าเราอยากได้แบบว่า skill ของอาชีพไหนนะครับเราก็กดดูได้เลยนะไหนนะไหนนะนี่นะครับนี่นะกดดูได้เลยนะครับนี่ครับชื่ออาชีพก็จะจะมีบอกตรงนี้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปใส่แล้วกันใส่นักธนูเนาะ อืม ไม่สิ ต้องอันนี้ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เดี๋ยว สักครู่นะ ขออยู่เฉยๆก่อน skill จัดการลิงก์ อืม โอเค อันนี้แล้วกัน นี่นะครับ เราก็ใส่แล้วนะ ตอนนี้ นี่นะ นี่ครับ ใส่แล้ว ก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้นนะ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ใส่แล้วนะ โอเค นี่ครับ การใส่ link skill ก็ง่ายๆนะครับ มันก็จะ boost damage ให้เรานะ อันนี้ก็อย่าลืมทำกันนะครับ นี่ผมก็มาปั้นตัว Mercedes เพราะว่าอยากได้ link skill EXP นะ นี่นะครับ ก็ปั้นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อย ถ้ายังแบบว่าไม่อยากเล่นเยอะก็แนะนำให้เขาเรียกว่าปั้นถึงเลเวลเจ็ดสิบก่อนก็ได้เนาะ อย่างน้อยก็ EXP ตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ คลิปนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นการปั้นตัวละครเพื่อทำ link skill แล้วกันเนาะ จะได้แบบเข้าใจง่ายๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังจะปั้นตัวละครอีกกี่ตัว สองตัว ปั้นเพิ่มนะครับ น่าจะอีกสองตัวนะครับ เพราะว่าจะเอา Attack ด้วยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูอีกทีนึงว่าจะเอาตัวอะไรบ้างนะครับ ที่มาปั้นนะ หรืออาชีพอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วล่ะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ค่อยไปดูหลังไมค์เอา โอเค แล้วก็คลิป link skill ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าแต่ละอาชีพนะครับ มี link skill อะไรบ้างนะครับ มีแบบ passive อะไรบ้างนะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นการปั้นตัวละครนะครับ อันนี้ก็เหมือนการแนะนำตัวละครของผมนะว่าผมจะปั้นตัวอะไรบ้างเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ